เอาเลยครับทุกคนทุกคนเคยอยากเป็นฮีโร่หรือเปล่าเกมนี้แหละมันจะทำให้คุณได้แบบได้จำลองการเป็นฮีโร่ยังไงล่ะเอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมเป็น ArrowFunny เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกมอ่าจำลองการเป็นเอ่อการเป็นฮีโร่แล้วนะเราก็จะมาเริ่มไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเกมสตาร์ท อืม เฮ้ย เอาวะระเบิดว่ะ อืม มีหุ่นยนต์ โอ้โหระเบิด ภูเขาเผากระท่อม เฮ้ย เฮ้ย อูเก่งมาก โอเค ดับเบิลยู เอส ดี เดินกดชิปเพื่อวิ่งโอเคอู้ โอเคกด กด Alternate เพื่อมาเป็นเหมือนเดิม Movement Camera โอเคเรียบร้อย อู้วิ่งไวมาก เฮ้ยเอื้อ เฮ้ยระเบิดหือ เฮ้ยไอตัวนี้มันเอาอะ ยังไงมาดิ อ๋อกด F เพื่อดับไฟโอเค ดับไฟ เฮ้ยเอา เอาดับไฟดิเอา เฮ้ยเออ อ๋อนี่ช่วยไม่ใช่ดับไฟไปโทษ ดับไฟ ดับไฟดิ เฮ้ย โอ้ว้าพลังเขาสุดยอด โอเค จุดต่อไปโอ้โห เล่นมันเลย โอ้โห เฮ้ย กดคลิกซ้าย melee attack เอ้ย อืมอืมอืม โอ้ ผมเรียกกำลังเสริม ก็มาดิครับกูคือซุปเปอร์แมนกันล่ะ ลุยลุยลุยโอ้ โหโอ้โห เช็ดเข้ โจมตีระยะไกลฮึระ โอ้โหโอ้โห combo combo โอ้โหโอ้โห ฮะ เฮ้ย เฮ้ย อู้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  เอาหนีเลยเหรอเอา เอา สู้ไม่ได้หนีเลยเหรอ อือหือจำอุ้ยลอยได้โอ้ กดกระโดด กดกระโดดสองครั้งคือลอยอ๋อกดค้างคือลอยเหรอโอเค กด E บินขึ้น Q บินลงโอเค กด R กันเลยอ๋อล็อกเป้าหมายโอเค อู้บินแรงขึ้นโอ้โอ้โห เป้าหมายแล้วอยู่ไหนโอ้ โหโหอยากเล่นเกมนี้มานานแล้ว เฮ้ย มาเลยเจ้าบ้า จะหนีไปไหนไอ้หนู ต่อสู้กลางอากาศได้ไหมเนี่ย ไอ้เรื่อยๆบิน เฮ้ย บินไป ยังยังอีก ยังจะหนีอีก เอาเอาละเอาเอาเฮ้ย บินเลยดิ เอา อ๋อคุณจะตีกลางอากาศได้โอเคเพิ่งสอนเยี่ยมไปเลยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เฉยแค่นี้เองหรือ superhero landing โอ้โหสุดยอด superhero landing เอามาตรงตรงจุดนี้ด้วยนะ เฮ้ย <laughs> โอ้สุดยอดเลยอะ เฮ้ยโคตรเท่โอ้โอ้ดีใจตบมือโอ้ โอ้ my god โอ้โหหล่อเท่สุดๆ เฮ้ย อันแน่ นี่มันซูเปอร์แมนชัดๆเฮ้ยไอตัวสั่งการ เฮ้ยเฮ้ยมาคิดมาคิดบัญชีเหรออ้าวไม่ใช่ free mode โอเคให้คุณไปช่วยเหลือได้อ๋อ ได้สิ โอเค โอ้เราไปช่วยเหลือจากแรกดูที่ minimap ก่อนอ่า ภารกิจช่วยคนจากตึกถล่ม ตึกถล่มอยู่ใกล้ๆนี่สินะเฮ้ย โอ้ยนี่ไงอ้าวอยู่ไหนอะ เอาอยู่ข้างบนอะ เฮ้ย อ๋อนี่ไง superhero landing อ้าว โอเค <laughs> โอเคช่วยคน เฮ้ย โอเค ดีมากอีผู้หญิงอุ้ยอีผู้หญิงไม่ได้ไม่ได้ The Social Harassment ไม่เอา ไปแล้ว อันนี้คืออะไรสวัสดี ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย เฮ้ย ยุยเฮ้ยฮ่า เรียบร้อยโอ้โหคอมโบเดียวแตกเลย โอ้มาแล้ว ภารกิจต่อไปเอาดับไฟโอเคแจ่มเลย ดับไฟ โอเค บินลง ฮ่าเอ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 า เอาเฮ้ยโอเค บินลงอ่ะ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย อ๋อนี่คือ quest เพื่อที่จะทดสอบความแข็งแกร่งหรือ ได้สิเฮ้ยโอ้โหพื้นแตก เพื่อที่ทดสอบความแข็งแกร่ง มาสิเป็นยังไง Tutorial Challenge Strato อ๋อ เอาดิอืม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 ทำเวลาให้ได้มากที่สุดอืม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  ไอ้ เอ้ย หมาหมาโอ้โหดูไม่ทันดูไม่ทันดูไม่ทันกันเลยดูไม่ทันกันเลย โอ้โหดูไม่ทันเลยเฮ้ยอะเฮ้ยอะฮุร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 ะอูระอูระฮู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  โอ้ดูไม่ทันกันเลยดูไม่ทันกันเลยดูไม่ทันกันเลย โอ้โหคะแนนสี่ล้านโอ้ my god ดูไม่ทันกันเลย <laughs> กูจะดูไม่ทันเลยเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย โอเคในที่สุดผมก็หาภารกิจหลักเจอครับท่านผู้ชม อยู่ตรงนี้นี่เองภารกิจหลัก ลุยเลยภารกิจหลัก เฮ้ยไอตัวเขียว อืม เฮ้ยมันทำลายเมือง อย่าทำอย่างนั้นนะไอเจ้าบ้า มาแล้ว ข้ามาแล้ว กด R เพื่อล็อกเป้าแล้ว เฮ้ยเอ้า กดผิดอีกแล้ว เฮ้ย เอ้ย มึงจะบินไปไหนวะอืม ไอ้ เอ้ยบินไปทั่วเลยไอ้นี่นี่ไอ้นี่นี่ บินไปทั่วเลย เอ้ย สกัดมาให้ได้ โอ้ย เอ้ยเอาแล้วล่ะสตันแล้วทีนี้ต่อยต่อยต่อยรัวๆ ตามยัดหน้าตามยัดหน้าตาม มานี่เลยเอ้ย หนีไปไหน ยังไม่หยุดหนีอีก ให้มันบินไปเรารอตามที่หลังดีกว่า เอาละมาทำลายเมืองแล้วจังหวะนี้อืม เฮ้ย เฮ้ยยา ไอ้ มันไวจริงๆ เอาละทีนี้แหละ F เฮ้ย ต่อย เอาละทีนี้สตัน ต่อยต่อยด้วยต่อยด้วยพลังแรงสูง ตาม ตามติด ตามติดชีวิตคนดัง พุ่ง พุ่ง พุ่งเย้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  เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋ออย่างนี้ยังได้โอเคโอเคพุ่งพุ่งพุ่งอย่างเดียวเจือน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 ด้วยใบมีดเจือนด้วยใบมีด เออสตันทีนี้แหละต่อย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  ตาม ต่อยตาม เอ้ยอย่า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  เอ้ยตามไล่ตามไล่ตาม โอเค เอาละสตันต่อยต่อยต่อยอืมสุดยอด คนที่ซุปเปอร์แมนมันต้องเป็นอย่างนี้สินะ เฮ้ย อุ้ย โอเคบินตามมันไป ปล่อยพลังเฮ้ยอย่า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 โอ้ยเอาเอาเอาตึกตึกบังเอาเฮ้ย เจือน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 มันอ้าวใช้พลังสวนกลับไป ล็อกเป้าแล้วต่อย เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า มาสิวะ ไอติดตามกองเล็บติดตามติดตามเจือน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 มันเจือนมันเจือนมัน เฮ้ยเจือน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  เจือนดิเจือนอ่ะตูบางตัดเจือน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  ตามตามไปแล้วเอ้ยมาละเอาละจังหวะนี้แหละ เอ้ยสตัน พุ่งแล้วต่อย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  ต่อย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 เอ้ย เอาละมันเริ่มสตันแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนจ้า สวัสดีเฮ้ย เฮ้ยอย่า ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วสินะ มันบินเยอะขนาดนี้แสดงว่าใกล้ตายแล้วเอ้ย ฮู้ เย่ เออสตันพุ่งต่อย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 ตามต่อยตามต่อย ตามต่อย หุยยา เอาละไม่โดนไม่โดนเอาให้โดนเอาให้โดนเอาให้โดน เอาละกด F ใช้พลังเฮ้ยยาต่อย แล้วตามซับ ตาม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  วู้ เอามันยังไม่ตายเกอะ mission clear hero point โอ้โห สุดยอดไปเลย นี่ไงมันอยู่นี่ เอามันหายไปแล้วเอา วู้ โอ้ว่าไง นี่ฉันเพิ่งช่วยเมืองนายไปนะ นายจะไม่ขอบคุณฉันบ้างเหรอฮะ เฮ้ยบีบแกบีบแกไล่ <laughs> เฮ้ย พวกนี้รถมาทำด้วยอะไรวะเนี่ย ไอ้เจ้าเครื่องเมื่อกี้มันเราเพียงแค่ตวัดเดียวมันถึงก็ตายแต่ไอ้นี่มัน เนี่ย โอ้ย รถนายทำด้วยอะไรกันวะ เนี่ย อืม ถือว่าแข็งแกร่งพอตัวเลย โอเค เท่านี้ก็น่าจะพอใจแล้ว เฮ้ยยังก่อน มันมีผู้ร้ายตรงนี้ยังจบไม่ได้ เฮ้ย หมาสิไอ้เจ้าบ้าเฮ้ย โอเค หมดแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ของผมไว้ด้วยแล้วกันนะถ้าอยากให้มีเกมนี้ต่อแล้วก็กดคอมเมนต์มาได้เลยหรือว่ากดแชร์เยอะๆกดไลค์เยอะๆเลยก็ได้ผมจะกลับมาทำนะเพราะเกมนี้ผมชอบมากและสนุกมากๆเลยนะ ใครชอบแล้วก็กดไลค์เยอะๆเลยนะจ๊ะไม่ใช่คิดมากครับผมไปแล้วบ๊ายบาย เฮ้ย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 ฮู้ ว้า